นักล่าจากห้วงทะเลลึก Abyssal Hunter สวัสดีครับอยู่กับผม Yimwan แหมสงสัยสิว่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้คืออะไร วันนี้ก็จะมา ทำข้อมูลเกี่ยวกับทีมที่ผมพูดไปก่อนนี้ก็คือทีม Abyssal Hunter หรือที่เรียกย่อๆว่า AH นั่นเองนะครับ เป็นทีมหนึ่งในทีมโปรดของผมในเกม Arknight นั่นเอง ก็ จะเป็นยังไงก็มารับชมกันเลยครับผม Let's go Abyssal Hunter คือหน่วยพิเศษของเมืองเอกิสที่เป็นอารยธรรมในทะเลลึกในดาวเทอร่าของเกม Arknight ครับ พวกเขาเป็นมนุษย์ทดลองครับที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตจากท้องทะเลลึกที่ถูกเรียกว่าซีบอน พวกเขาเป็น ประชากรของเมืองเอกิสนั่นเองครับ แต่ได้รับการผสมเซลล์ของซีบอนเข้าไปเพื่อที่จะต่อสู้กับเหล่าซีบอนเอง องค์กร Abyssal Hunter นะครับถูกสร้างโดยเอกิสในฐานะอาวุธชีวภาพครับผม สมาชิกก็คือประชากรที่ เป็นคนของทางเอกิสเอง ซึ่งได้รับทำการปลูกถ่ายเซลล์ของซีบอนครับเพื่อที่จะต่อกรกับเหล่าซีบอนทั้งหลาย จุดเด่นก็คือมีความทนทานที่สูงครับในสภาพแวดล้อมที่อยู่ใต้น้ำครับมีความสามารถในการฟื้นตัวที่ค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็พลังการในการต่อสู้ที่สูงมากๆครับ แต่ผลข้างเคียงก็มีเช่นเดียวกันครับ ก็คือเริ่มสูญเสียความเป็นมนุษย์ครับ มีอาการเสียสติหรือคลุ้มคลั่ง ความทรงจำเริ่มเลือนลางครับ แล้วก็จุดเด่นที่จะทำให้เรารู้เลยว่าเขานั้นได้รับเซลล์ของซีบอนไปหรือเปล่าก็คือจะมีในตาสีแดงและผมเปลี่ยนเป็นสีขาวครับผม ในเมื่อเราทำความรู้จักเกี่ยวกับ Abyssal Hunter ว่าจุดเด่นจุดด้อยลักษณะพิเศษของเขาเป็นยังไงแล้ว เรามาทำความรู้จักกับพวกเขาในเกมกันดีกว่าครับว่าเหล่า Abyssal Hunter เหล่านี้พวกเขามีใครกันบ้างที่อยู่ในทีม ของเหล่านักล่าทะเลลึกไปดูกันเลยครับผม Operator คนแรก Skadi เธอเป็นการ์ด 6 ดาวที่อยู่กับเกมนี้มาค่อนข้างนานแล้ว เธอเป็นหนึ่งใน key หลักสำคัญของทีม Abyssal Hunter ด้วยความสามารถที่เมื่อเธอนั้นอยู่ในทีม talent ของเธอก็คือจะเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็เพิ่ม Max HP ให้กับเพื่อนร่วมทีมทำให้เพื่อนร่วมทีมของเธอนั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหาย และสามารถที่จะทนรับความเสียหายได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผม คนต่อไปได้แก่ Specter เธอเป็นการ์ด 5 ดาวสายเลื่อยที่อยู่กับเกมนี้มานานแล้วเช่นกัน เธอมีทักษะที่จะสามารถรีพลังชีวิตให้กับตัวเธอเองได้ ตามค่า Max HP ของเธอ แล้วก็เมื่อเธอนั้นอยู่ในสนาม เธอจะทำให้เพื่อนร่วมทีมที่เป็น Abyssal Hunter ของเธอทั้งหมดสร้างความเสียหายแก่ศัตรูเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันครับผม ด้วย talent ของตัวเธอนั่นเอง เมื่อเราพูดถึง Specter ไปแล้ว เราก็ต้องพูดถึงเธอในอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ได้รับการอัปเกรดขึ้นมาแล้ว นั่นก็คือ Specter the Unchained Specter the Unchained เป็น Specter ที่รับพลังเพิ่มมากขึ้นจากการ์ด 5 ดาวกลายเป็น Specialist 6 ดาวสาย Doorkeeper ซึ่งจุดเด่นของ Door Keeper นั่นก็คือเมื่อตัวละคร Door Keeper ถูกกำจัดแล้วจะไม่ออกจากสนาม แต่จะกลายร่างเป็นตุ๊กตาที่ทำการบล็อกศูนย์ แต่จะสร้างความเสียหาย Art Damage ให้กับศัตรูโดยรอบ โดยที่จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องจนกว่าตัว skill นั้นจะหมดเวลาและกลับคืนสู่ร่าง โดยจะไม่ถูกถอนออกจากสนามขณะนั้นนะครับ คือจนกว่าจะตายนั่นเอง แล้วก็สาเหตุที่ทำให้ Specter ร่างนี้เป็นหนึ่งในหัวใจหลักสำคัญก็คือ เมื่อเธอนั้นอยู่ในทีม Abyssal Hunter Abyssal Hunter จะได้รับ Max HP เพิ่มขึ้น แล้วก็ได้รับรีพลังงานนั่นเองครับผม นั่นจึงเป็นจุดเด่นที่ทำให้ Specter the Unchained เป็นหนึ่งใน Specter ที่จำเป็นต่อทีม Abyssal Hunter นั่นเองครับผม Abyssal Hunter คนที่ 4 Gladiia Gladiia เป็น Operator สาย Hook Master 6 ดาว ซึ่งเป็นเปรียบเสมือนกับที่จะเป็นได้ดั่งหัวใจของทีม Abyssal Hunter ได้เลย ด้วยความสามารถทางเลขของเธอก็คือเมื่อตัวเธอนั้นนะครับลงสู่สนามรบ ทีม Abyssal Hunter ทั้งหมดครับจะได้รับการรีพลังชีวิต แล้วก็จะได้รับความเสียหายกายภาพแล้วก็ Art Damage ลดลงเล็กน้อยครับ ที่เธอนั้นเป็นหัวใจสำคัญ เพราะว่าความสามารถในการรีเลือด แล้วก็ช่วยลด damage ให้กับตัวทีม ซึ่งมันจำเป็นมาก ๆ ต่อ Abyssal Hunter ที่ณปัจจุบันยังไม่มี Medic Class เข้ามา เธอจึงเปรียบได้ดั่งหัวใจของทีมที่เป็นดั่งหลอดเลือดคอยช่วยทำให้ทีมนั้นเล่นง่ายขึ้น แล้วก็เป็นตัวที่ถ้าใครอยากจะเล่นทีมนี้จริงๆ ก็ควรปั้นเอาไว้ครับ แล้วก็ความสามารถในการดึงของเธอก็ไม่ได้แย่เลยครับ เธอเป็นตัวดึงที่ค่อนข้างโหดในระดับหนึ่งเลย จึงเป็นตัวที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่ต้องการตัวดึงดีๆ นั่นเองครับผม Abyssal Hunter คนที่ 5 Andreana Andreana เป็น Abyssal Hunter ที่เป็นสาย Sniper Dead Eye นั่นเองครับผม เธอมีความสามารถที่ช่วยในการโจมตีระยะไกลให้กับทีม Abyssal Hunter หรือก็คือช่วยตีตัวบิน เพราะว่าด้วยความที่ Abyssal Hunter ส่วนใหญ่นั้นจะสามารถตีได้แต่พวกตัวยืนพื้น เลยมีเพียงแค่ Andreana แล้วก็ Gladiia เท่านั้นครับที่สามารถโจมตีตัวที่บินอยู่กลางอากาศได้ ที่ Andreana เป็นหนึ่งในทีม Abyssal Hunter ที่จำเป็นต่อการปั้น ก็คือเมื่อเธออยู่ในทีมครับ ทีมAbyssal Hunter ทั้งหมดครับจะได้รับความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ ซึ่งถามว่ามันเป็นจำเป็นไหมมันก็ค่อนข้างช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยครับ เพราะว่ายิ่งเราตีเร็วก็แสดงว่าเรายิ่งสามารถรีด damage ให้ไวยิ่งขึ้น แถมความสามารถในการโจมตีตัวบินของเธอก็ไม่ได้แย่เลย ถึงจะมีจุดด้อยตรงที่ว่า skill 2ของเธอนั้นจะยิงตัวที่เลือดจะไม่ยิงตัวที่เลือดต่ำกว่า 50%นั่นเองครับผม นั่นจึงเป็นเพียงข้อเสียข้อเดียวของเธอเลย Abyssal Hunter คนที่ 6 Ulpianus Ulpianus หรือที่ผมชอบเรียกเขาว่า Alpipi Ulpianus เป็น Operator Guard 6 ดาวสาย Crusher ที่มีจุดเด่นเรื่องพลังชีวิตที่สูง พลังโจมตีที่เยอะ แต่ก็แลกมากับการที่ Magic Resistance และ Def ของเขานั้นมีค่าเท่ากับ0 Ulpianus เป็นเหมือนกับทหารแนวหน้าของทีม Abyssal Hunter ด้วยทักษะในการต่อสู้ที่สูง พลังโจมตีที่มหาศาลและเลือดที่เยอะมากๆทำให้เขาเป็นตัวยืนค้ำมหาสมุทรที่ผมพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าเขาคือตัวยืนที่ดีที่สุดในทีม Abyssal Hunter ด้วย talent ของเขาที่เพิ่มค่า Max HP และพลังโจมตีให้กับตัวเขานิดหน่อย แล้วผลของ การเพิ่มด้วย talent เนี่ยยังส่งผลต่อ Operator Abyssal Hunter ทั้งหมดด้วย แต่ Abyssal ทั้งหมดเนี่ยจะรับผลจาก talent เนี่ยเพียงแค่ 50% เท่านั้น Ulpianus เปรียบดัง กับตัวละครที่ทำมาเพื่อที่จะกลบจุดด้อยของเหล่า Abyssal Hunter ที่มี damage ค่อนข้างน้อย แต่ก็แลกมากับการที่ตัวของเขาเองนั้นก็จะมีความเปราะบางด้วยเช่นกัน หากเขานั้นโดน damage หนักๆ หลายๆ ครั้งติดต่อกันก็จะทำให้เขานั้นถึงแก่ชีวิตได้ แต่ปัญหานี้มันก็จะหมดไปครับ ถ้าหากเราทำการเล่น Ulpianus กับทีม Abyssal Hunter เพราะว่าทีมนี้นั้นส่งผลเกื้อกูลต่อตัวพวกเดียวกันเอง จึงทำให้เขานั้นค่อนข้างตอบโจทย์ในจุดๆนี้ จึงเป็นเหมือนกับตัว แนวหน้าของ Abyssal Hunter อย่างที่ผมได้กล่าวไปนั่นเองครับผม คนต่อไปจะเรียกว่าเป็น Abyssal Hunter ได้ก็ไม่เต็มปาก ต้องพูดว่าอดีตของตัวเธอนั้นคือ Abyssal Hunter แต่ปัจจุบันเธอนั้นไม่ใช่ Abyssal Hunter แล้ว เธอกลับเข้าร่วมกับเหล่า Seaborn เธอคนนั้นก็คือ Skadi the Corrupted Heart Skadi the Corrupted Heart นะครับ เป็น Skadi ร่าง 6 ดาวสาย Supporter ที่เป็นตัวแบบ Aura Heal ครับ โดยที่ตัว Skadi ในร่างนี้นั้นจะไม่มีความสามารถในการต่อสู้ที่สูงมาก แต่จุดเด่นหลักๆของเธอก็คือความสามารถในการ heal เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในระยะออร่าของเธอ ซึ่งการที่ผมบอกว่าเธอนั้นส่งผลต่อทีม Abyssal Hunter ทั้งที่เธอนั้นไม่ใช่ Abyssal Hunter แล้วนั่นก็เพราะว่าหนึ่งใน talent ของเธอก็คือ เธอจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นถ้าหากอยู่ใกล้กับทีมของ Abyssal Hunter นั่นเองครับผม นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ผมบอกว่าเธอนั้นมีความสามารถในที่ส่งผลต่อทีม Abyssal Hunter ถึงจะไม่มากแต่ก็มีผลเช่นกัน นั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับทีม Abyssal Hunter เองครับผม ต่อไปนี้ก็จะเป็น buff ที่ได้นะครับ ก็คือเพิ่มเปอร์เซ็นต์ Max HP เพิ่มเปอร์เซ็นต์ ATK เพิ่มความเร็วโจมตี รีพลังชีวิตรับ damage ลดลง สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นได้รีพลังงาน Ulpianus ได้ Max HP เพิ่มขึ้นตาม talent ของตัวเอง แต่คนอื่นได้ครึ่งหนึ่ง ATK ก็เช่นกัน ทุกคนที่ไม่ใช่ Ulpianus ก็จะได้ครึ่งเดียวนั่นเองครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายกันดีไหม สนุกกันหรือเปล่าครับ ที่ได้ดูคลิปนี้ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกหรือเปล่า อาจจะไม่นะ อาจจะเป็นคลิปที่2ด้วยซ้ำที่เป็นคลิปที่ดูมีสาระในช่องนี้ เพราะว่าปกติช่องนี้มันไม่มีสาระนะ มันชอบทำอะไรปัญญาอ่อนเจ้าของช่องมันติ๊งต้อง มันแบบมันติ๊งต้อง เจ้าของช่องมันดูอ่องๆก็เลยจะออกมาเป็นประมาณนี้แหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมค่อนข้างตั้งใจทำนะ มันอาจจะออกมาไม่ได้ดีเหมือนกับช่องอื่นๆ ผมก็จะพยายามปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้น แล้วก็จะพยายามเข็นคอนเทนต์ออกมาให้ได้มากขึ้น คือจริงๆคอนเทนต์เนี่ยกะว่าจะทำหลายรอบแล้ว แต่ว่า มันทำไปสักพักแล้วมันก็ต้องวาง เพราะว่าช่วงปิดเทอมอ่ะผมก็ไม่ได้ว่างตลอด จริงๆมันน่าจะปล่อยมาตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ก่อนได้แล้วมั้ง แต่ว่าอาทิตย์ก่อนมันมีธุระหลายอย่างให้ทำนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือผมติดเกมไอ้นี่ด้วย นาฬิกาด้วย โอเคยอมรับเลยว่าส่วนหนึ่งมันก็มาจากการติดเกมนั่นแหละ งานมันเลยออกมาช้า แต่ก็จะพยายามเข็นผลงานที่มีสาระแบบนี้ออกมาให้ได้ดูเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วทุกคนก็จะเห็นใช่ไหมว่าช่องนี้แม่งทำอะไรไม่มีสาระ เจ้าของช่องแม่งติ๊งต้องแม่งทำแต่คลิป กะโหลกกะโหลกกะลาให้คนดูดู ผมไม่ได้คาดหวังให้มันเป็นกระแสหรืออะไรหรอก ผมแค่อยากให้คนดูดูแล้วก็สนุก แล้วก็จากที่ผมนั่งทำข้อมูลเกี่ยวกับทีม Abyssal Hunter มาเนี่ย อันนี้เป็นทีมที่ผมชอบมากๆเลยอีกทีมนึง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทีมที่เก่งหรือสุดยอดอะไรขนาดนั้น ถ้าให้ผมเทียบเป็นคะแนนเนี่ย ผมให้คะแนนทีมเนี้ยประมาณ 4 เต็ม 5 เพราะว่าทีมเนี้ยมันมีจุดด้อยตรงที่ว่าถ้ามันโดน stun หรือโดน damage ก้อนใหญ่ๆเนี่ยก็คือมันจบเลยครับ ระบบมันจะรวนทันทีเลยทำให้เล่นยาก นั่นแหละก็เป็นประมาณนี้ พูดคุยท้ายคลิปก็คงไม่มีอะไรละ ก็ see you again next time ครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับผม เย้